ผมดูผมหาข้อมูลมาเนาะว่าแบบเป็นคลิปที่ อุ๊ยพูดแล้วขนลุก
ว่า
ดวงตา
อ๋ออ๋อแก้วตา
ใช่เป็นของแท้ของจริงนะครับนี่เป็นหุ่นที่ลอยกระทงก็เรียกว่าชื่อหุ่นลอยกระทง
อ๋อ
ใช่อันนี้เป็นแก้วตาจริงๆนะฮะแก้วตาที่คนบริจาคมาให้ขออนุญาตนะคุณแม่ทำเทียมความหมายคือ เป็นถ้ำนะเขาอะทำเทียมขึ้นมา นี่นะตอนนี้ที่เรากำลังพูดอันนี้เป็นหุ่นสุดท้ายนะหุ่นที่สิบสามนะครับเป็นหุ่นสุดท้ายแล้วที่ทางเอกชนเป็นคนทำให้นะครับก็ เออส่วนผมส่วนตัวผมก็ อยากจะให้ดูทรงผมคุณแม่เช่นกัน อันนี้เป็นทรงแบบทวิกกี้แหละพิกซี่พิกซี่จ๋าๆเลยนะครับก็อยู่อยู่ดีๆก็คือเข้าเรื่องทรงผมไปแล้ว
อืม
แต่อยากจะบอกว่าอันนี้เป็นหุ่นสุดท้ายแหละที่ทางวัดท่านอนุญาต
อืม
ให้ทำใช่ อันนี้ก็มีที่มาที่ไปเหมือนกันนะฮะก็เป็นหุ่นตัวสุดท้ายเพราะเขาบอกว่าทุกอย่างมันลงวันที่สิบสามกึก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 หมดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็ขอให้มีแค่สิบสามหุ่นสุดท้ายนะครับการเยี่ยมชมหุ่นของคุณแม่ผึ้งวันนี้นะแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปเรียงหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรนะ
อืม
ก็ไปตามสถานการณ์ที่ไปได้นะนี่นี่ดูกิมมิค ทุกที่จะเห็นโต๊ะเครื่องแป้งที่เป็นสีแดงพอแม่ผึ้งบอกว่านั่นแหละจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อน
ทันทีทันใดเนื้อคู่ตาในก็รักเลี้ยวซ้ายเจอกันไปไวแค่ไหนไม่เคยกล้าแชร์โลโนโน
อ่านี่ที่บอกว่าขออนุญาตนะฮะ
นี่ไง
นี่หุ่นที่ห้าอยู่นี่เจอแล้ว
ตรงไหนคะคุณแบล็คเข้าตรงไหนได้
ขออนุญาตนะ นี่นี่เข้าด้านนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
วิ่ง
อันนี้เป็นหุ่นคุณแม่ที่เวลามาสนทนาธรรม